บุญสยามเรืองโรจน์ยังยืนยง เพราะพระปิ่นบดินทร์ทรงปกป้อง กว่าห้าสิบชนำคง ความสุขเสมอแล พ้องผสกสับแซ่สอง ร่มฟ้าพระบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เครือเจริญโภคภัณฑ์
เตรียมตาเตรียมใจ พบกับพัฒนาการที่ไม่หยุดยั้ง บริการแสดงเลขหมายเมื่อมีสายโทรเข้า เอกสิทธิ์เฉพาะระบบ World Phone แปดร้อย ใหม่ มกราคมนี้แน่นอน
คาลเท็กซ์ภาพลักษณ์ใหม่ ปฏิบัติการเต็มพลัง
ที่ซิสเลอร์เรามีทั้งสเต็กหลากหลายและอาหารทะเลเตรียมไว้ให้คุณ
ซิสเลอร์สเต็กค่ะ
แล้วยังได้อร่อยต่อจนพอใจกับสลัดบุฟเฟ่ขนาดยักษ์
สเต็กสุกได้ที่ไหมคะ
ซิสเลอร์พิถีพิถันเพื่อความสดอร่อย
ป๋าป๋าผมมีอะไรมาฝากด้วยนะ ฮีโน่ใหม่
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ฮีโน่ใหม่เสียไฮเทคมั่งมีทวีคูณไม่ยั้ง
ด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิอิเล็กทรอนิกส์ผสานสายน้ำสามลีลา เครื่องทำน้ำอุ่นเนชั่นแนลอบอุ่นไม่ขาดสาย เลือกอาบอุ่นทุกรุ่นในงาน National Shower Day อาบอุ่นรับโชควันนี้ รับฟรีชุดหมอนสุขภาพแซนตัสมูลค่า ห้าร้อย บาท พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ลงในใบรับประกัน ส่งชิงรางวัล Honda Civic และรางวัลอื่นๆกว่า สาม ล้านบาท วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ ทั่วประเทศ
National
ดูนั่น พี่ก็คงเหนื่อยน่าดูนะวันนี้
อ๋อ ก็ยังไม่รู้จักเพื่อนที่ถูกใจอย่างเราอ่ะ อืม
อืม
เอาไง ออกรอบกันตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เช้าเลยพี่
อืม พี่นี่สองสามชั่วโมงก็ชักจะแย่นะ นี่ไงครับเคล็ดลับของเรา อืม แน่จริงนะพวกคุณเนี่ย
สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน